สวัสดีครับ วันนี้ก็มาถึงที่ทำงานแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ตีห้าพอดีนะฮะ เดี๋ยวกำลังจะเดินจากที่รถไปที่โรงพยาบาลนะฮะ ก็เลยอยากจะพาทุกคนชมว่า ผมมาโรงพยาบาลตอนเช้าๆนี่มันเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูกันนะฮะ เดี๋ยวพาไปดู โอเค เดี๋ยวใส่ หน้ากากก่อนนะครับ แล้วก็อันนี้ Mountain Dew นะฮะ ขวดหนึ่งผมก็กินได้ประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ เดี๋ยวลองไปดูละ โอเค นี้เขามาเก็บขยะตั้งแต่ตอนเช้าเลยนะฮะ มีคนมาเช้าเหมือนผมด้วยนะฮะ เดินข้างหน้าคนหนึ่ง เนี่ยปกติผมก็จะชอบเดินมาสูดอากาศตรงบริเวณนี้นะครับ มันอากาศมันจะชื้นๆนิดนึงแล้วก็เย็นนะครับ แต่วันนี้เมฆเยอะหน่อยนะครับ มันก็จะไม่เห็น พระจันทร์หรืออะไรเลยนะฮะ เนี่ยมุมนะผมจะชอบนะ จะมีไฟอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยมีไฟตรงบริเวณนี้ แล้วก็ อันนี้ต้นไม้ เนี่ยสูดอากาศตรงนี้นะ มันจะค่อนข้างที่จะเย็นแล้วก็สบายนะ ต้นไม้ก็มีเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะครับ นี่ก็เป็นทางเดินไป ที่ โรงพยาบาลนะครับ จริงไอ้ตึกข้างตึกข้างนี้ก็เป็นโรงพยาบาลเหมือนกันนะครับ แต่ว่าที่ที่เราจะไปเนี่ยมันเป็นอีกที่หนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นบ้านคนมีคนจอดรถนะ อันนี้คือ ตรงนั้นคือโรง โรงจอดรถที่เราออกมานะครับ นี่ Mission Park Garage นะครับ นี่เลย หายใจค่อนข้างที่จะสบายนะครับ สูดอากาศสุดยอดมากตอนเช้ามันสดชื่นมากๆเลยนะครับ นี่เป็นดอกไม้ที่อยู่ข้างๆทางที่ผมถ่ายรูปไปให้ดูนะครับ ตัวจริงของมันก็ อาจจะไม่ได้สวยมาก แต่ว่ามันมีอะไรอย่างหนึ่งที่อยากจะให้ดู มันมีพริกด้วยนะครับ นี่ มีพริกด้วย นี่ วันนี้จะเสียงดังไปหน่อยนะครับ เพราะว่ามีรถขยะออกมา เนี่ยพอรถขยะหายไปแล้วก็เสียงเงียบละ อ่า ปกติผมจะมาไม่ตรงกับเวลารถขยะนะครับ มันก็จะเงียบๆนี่ หายใจเข้าสบายเลย นี่นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสบายมากนะ แล้วถ้าเกิดว่าคนไม่มีผมก็ถอดหน้ากากหายใจได้สบาย อ่า มีคนมานั่งไออยู่ตรงนั้น ไป เดี๋ยวเราไป ที่ทำงานกันเลยดีกว่านะครับ อืม อันนี้เป็นทางเข้าของ เฉพาะเจ้าหน้าที่นะครับ Morning. มีสับปะรดสีด้วยนะครับ อันนี้เป็นทางเดินทางเชื่อมที่ไปโรงพยาบาล ห้องฉุกเฉินก็อยู่ข้างล่างนะครับ นี่ อันนี้ของใหม่ ตู้กดอาหาร ก็แต่มันหมดไปหลายอย่างแล้วเหมือนกัน อาหารนี้เป็นพวกอาหารที่มันเป็นสลัดซะส่วนใหญ่นะครับ ค่อนข้างที่อร่อย แต่ ราคามันก็จะแพง แต่ว่ายังไงมันคิดว่าสมราคา อย่างไอ้ ไอ้กล่องอันใหญ่ๆพวกนี้นะครับ ก็จะประมาณ สิบเอ็ด เหรียญ คือ สามร้อยกว่าบาท ก็คือถือว่ากำลังโอเค ไม่ได้แพงมากนะครับ อ่ะ เราเดินไปเลยดีกว่า ร้านค้าก็ยังไม่เปิดนะครับ แล้วก็สังเกตว่ายังไม่มีคนเลยนะครับ ตอนนี้มีน้อยมาก นี่
Floor two. Going up. Floor three. Going down.
นี่นะครับ เรามาประตูหลังกันนะครับ อันนี้ก็เป็นฟาเรนไฮต์นะครับ เจ็ดสิบหก ฟาเรนไฮต์ ปกติผมจะมานั่งอยู่มุมนี้แหละครับ เราก็วางของของเราก่อน เดี๋ยวขอวางโทรศัพท์ไว้แป๊บหนึ่ง นี่ เป็นที่ทำความสะอาดที่ผมเอามาวางไว้ตรงหลังคอมพิวเตอร์นะครับ เพราะว่า มันก็จะได้จัดการทุกอย่างได้ แล้วห้องนี้ผมอยู่คนเดียว เพราะฉะนั้น ตอนนี้ยังไม่มีใครมาวุ่นวาย เราก็ถอดหน้ากากได้ แล้วส่วนพอมีคนมาเราค่อยใส่นะครับ แต่ห้องนี้จริงมันก็มีโต๊ะอีกอย่างหนึ่ง โต๊ะอีกอันหนึ่งอยู่ข้างโน้น นี่เราเช็ดให้เรียบร้อยก่อน เช็ดโต๊ะ เช็ดทุกอย่างที่อยู่รอบๆนะครับ วันนี้อุณหภูมิข้างนอกก็ประมาณ สิบ องศา ซึ่งกำลังดีเลยนะครับ ไม่ได้ หนาวอะไรมากมาย อ่ะ วางของเตรียม กระดาษอันนี้สำคัญมาก เพราะว่าผมจะมาจดคนไข้นะครับ อันนี้ก็ต้องล็อกออนก่อน เดี๋ยวจะให้ดูได้แค่บางอย่าง เพราะมันเป็นความลับคนไข้นะครับ เราก็เลยจะให้ดูเยอะไม่ได้ตรงนี้ อ่า อันนี้ก็เป็นระบบที่อเมริกาที่ผมใช้นะครับ ของดูคนไข้ชื่อว่า Epic Hyperspace นะครับ มันเป็นระบบที่ค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะ อันนี้เมื่อเทียบกับระบบอื่นๆที่ผมเคยใช้มานะครับ ตรงนี้ station ที่ผมนั่งเนี่ยจะผมชอบมานั่งของผมคนเดียว มีโทรศัพท์อันนึงเอาไว้คุยกับคนไข้ได้หรือใครก็ได้ ตรงนี้ก็มีกล้องนะครับ อ่า เอาไว้ประชุมนะ นี่มีโต๊ะ ผมก็วางของได้ แมสก็ถอดได้ เพราะมันไม่มีคนนั่งอยู่ตรงนี้นะ มีที่ล้างมือแล้วผมก็เตรียมนี่เลย อันนี้เป็นที่ฆ่าเชื้อนะ แล้วก็ผมก็เอากระดาษที่ผมจะใช้จดคนไข้มาไว้ตรงนี้นะครับ อืม นี่ เราเข้าไปก่อน ตรงนี้เขาก็จะถาม COVID Pass คือเรามีอาการอะไรหรือเปล่า แล้วก็เราทำงานรีโมทหรือทำงาน on-site นะครับ เราก็บอกว่าเราไม่ได้ไม่ได้ทำอะไร เราไม่ได้รีโมทนะครับ อันนี้เราไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ submit เรียบร้อย จากนั้นก็จะเริ่มนะครับ ตรงนี้อาจจะให้ดูไม่ได้ มันเป็นความลับคนไข้นะครับ ก็จะผ่านไปก่อน อาจจะให้ลองดูสักอันนึงแล้วกัน อันที่ผมเขียนอะไรไว้สักอย่างนึงอ่ะเราปิดชื่อคนไข้ไว้ก่อน อ่าอันนี้ก็เป็น service ของผมที่ผมดูนะครับ อย่างอย่างเวลาผมพูด อันเนี้ยคือพูดคร่าวๆนะครับ นี่เป็นโน้ตที่ผมต้องมาทำทุกวันนะฮะ อย่างเช่นอันนี้ก็คือคนไข้คนนี้อายุ หกสิบเจ็ด ปี เป็น primary pulmonary hypertension ก็คือเป็น พี เอ เอช นี่คือ pulmonary arterial hypertension นะครับ เป็นความดันเลือดสูงในปอดนะฮะ แล้วก็เขาอยู่บน list ของการปลูกถ่ายปอดนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราต้องถอดเขาออกจาก list เพราะว่าเขามีอาการบางอย่างที่มันเข้าไปทำไม่ได้นะครับ แล้วคนนี้ก็ on ใช้เครื่อง วี เอ ECMO อยู่นะครับ ก็คือ วี เอ ก็คำมันมันมันย่อมาจาก Veno-Arterial Extracorporeal Membrane Oxygenator นะครับ ก็คือเป็นเขาเอาเลือดออกมาจากระบบเลือดดำนะครับ หรือ venous นะครับ แล้วก็ใส่กลับเข้าไปสู่ระบบเลือดแดงหรือ arterial นะครับ ก็คนนี้ก็มาจาก Main Medical Center อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่า ประมาณนั้นเลยนะ นี่ก็ประมาณนี้ แล้วก็ ถ้าเราลงมาดู อันนี้ก็จะมีพวกตรวจร่างกายที่ผมเขียนไว้นะครับ แล้วก็ผมก็จะเขียนตรงไหนที่มันสีดำๆนี่คือผมจะเน้นนะครับ อย่างเช่นอันนี้ transplant candidacy ก็คือถ้าพูดเกี่ยวข้องในแง่ของโอกาสที่จะได้การปลูกถ่ายปอดเนี่ยนะครับ ตอนนี้เนี่ยคือคนคนนี้ถ้าได้ ECMO อยู่เราจะไม่ทำการปลูกถ่ายปอดนะครับ เพราะว่าของเขาจะมีโอกาสการเสียชีวิตค่อนข้างที่จะสูงดังนั้น เราต้องถอดเครื่อง ECMO ให้ได้ก่อนนะครับอันนี้ก็คงจะไม่ลงรายละเอียดว่าทำไมเป็นเช่นนั้นนะฮะ แต่ว่าผมก็เขียนไว้เผื่อคนอื่นมาอ่านก็คือมีโอกาสเกิดปอดมันใช้งานไม่ได้เลยทันทีตั้งแต่แรกที่เราปลูกถ่ายนะครับ เอ เค ไอ นี่คือ acute kidney injury ก็คือมีโอกาสไตวายได้ มีโอกาสที่จะเป็นหัวใจวายได้นะครับอ่านี้เราก็บอกว่าเออเราคุยอะไรไปแล้วบ้างนะครับ แล้วก็ถ้าในแง่ของตัวโรคของเขานะครับ คือ pulmonary hypertension นะครับ หรือ pulmonary arterial hypertension แล้วก็ right ventricular failure คือคนที่มีโรคหลอดเลือดแดงในปอดเนี่ยมันความดันสูงเนี่ยมันก็จะทำให้หัวใจห้องล่างขวามันทำงานไม่ได้นานๆสุดท้ายมันก็จะล้มเหลวนะครับ นี่คือ right ventricular failure นะครับ ตรงนี้เราก็บอกเออเรามีข้อมูลอะไรบ้าง เรามีข้อมูลส่วนหัวใจห้องขวาวันนี้เราได้ผลเป็นยังไงบ้าง ตรงนี้ไม่ต้องเข้าใจมาแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นการตรวจ Echo นะครับ ที อี อี นี่คือ Transthoracic Echocardiogram นะครับ ก็บรรยายโน่นนี่นั่นไปตามเรื่องของเรานะครับยาที่เขาได้อยู่ก็ยากลุ่มพวกนี้ซึ่งไอ้พวกนี้รู้สึกจะไม่มีในประเทศไทยเลยมั้งครับ Remodulin ก็คือเป็นยากลุ่มที่เรียกว่า Treprostinil นะครับนี่เป็นชื่อการค้า Macitentan ก็เป็นอันนี้เป็นชื่อสามัญ Riociguat เป็นชื่อสามัญนะครับ ไม่มีในประเทศไทยนะครับ ผมก็เลยบอกว่าคนที่เป็นโรคความดันในปอดสูงเนี่ยรักษาที่ประเทศไทยมันจะลำบากหน่อยเพราะมันไม่มียาอะไรเลยนะฮะมีแค่ยาบางตัวเท่านั้นเองนะนอกนั้นต้องมาที่อเมริกา ต่อให้เราเชี่ยวชาญยังไง ถ้าเรากลับไทยไปมันก็ไม่มียาให้ใช้ผมก็ไม่รู้จะทำไงเหมือนกันนะครับอ่าแล้วคนคนนี้เข้ามาด้วยนี่เลย hypoxic respiratory failure ก็คือมีภาวะหายใจวาย โดยที่เราเจอว่ามีมีออกซิเจนในเลือดต่ำนะครับ มันจะมี สอง ภาวะก็คือเป็น hypoxic respiratory failure กับ hypercapnic หรือ hypercarbic นะครับ hypercapnic ก็คือมีคาร์บอนไดออกไซด์คั่งในเลือดหรือว่า hypercarbic ก็เช่นกันนะครับ เป็นคำที่ใช้แทนกันได้นะครับอ่าอันนี้ผมก็บอกว่าเออไอโรคที่เขาเป็นอยู่ตรงนี้นะครับ มันไม่น่าจะสามารถอธิบายว่าเออทำไมคนคนนี้เขาถึง มี มีอาการแบบนี้ขึ้นมาได้นะครับ ตรวจแล้วเนี่ยปอดก็ค่อนข้างปกติ แล้วก็เอ็กซเรย์เนี่ยผมเจอว่ามันมี possible retrocardiac opacity อันนี้หมายความว่าเวลาปกติเราทำเอ็กซเรย์เนี่ยหลังหัวใจเนี่ยถ้ามันมีอะไรที่มันขาวๆเนี่ยเราก็สงสัยว่าเอ้ยมันอาจจะมีปอดอักเสบบริเวณนั้นหรือเปล่าที่ทำให้คนไข้เป็นแบบนี้นะครับ แต่อันนั้นก็น่าจะมีเหตุผลนะครับ อ่า อันนี้ผมก็บรรยายไปว่าเออทำไมผมไม่คิดถึงมันเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็เล่าเล่าเล่าไปเรื่อยๆนะแต่ตรงนี้เราไม่ต้องเข้าใจมันมากขนาดนั้นก็ได้นะครับ มันจะค่อนข้างที่จะยากนะครับ นี่ วี เอ ECMO not วี เอ วี อะไรพวกนี้นะครับ แต่เอาถ้าเกิดว่าต่อไปใครสนใจเรื่องพวกนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังแล้วครับอ่า จะมาเล่าให้ฟังทีหลังแล้วกันนะ เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวต้องทำงานแล้วจะยาวซะหน่อยนะครับ คนนี้เขาก็อยู่ใน clinical trial หนึ่งนะครับ ก็ clinical trial ก็คือเวลาเป็นยาตัวใหม่เข้ามาในโรคใหม่ๆเนี่ยเขาก็จะมีการทำวิจัยก่อนนะครับ อันนี้ชื่อ Zenith Trial Zenith เนี่ยมันมีคำแปลนะครับ Zenith เนี่ยแปลว่าแห่งสวรรค์นะครับ อ่า ชื่อมันสุดยอดมากเลยนะครับ แล้วก็เป็นยาตัวใหม่ ยาตัวเนี้ยชื่อ Sotatercept นะครับ เป็นยาใหม่ล่าสุดเลยที่เรามีนะครับกำลังทดลองอยู่นะครับ อ่า แล้วคนที่ผมคิดว่าเขาไม่จำเป็นต้องใส่ วี เอ ECMO นะครับ คือด้วยเหตุผลต่างๆนานานะครับ แต่ก็ เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับที่ผมดูนะ เดี๋ยวจะให้ดู ไอ้เอ็กซเรย์ อันหนึ่ง ผมถ่ายให้ดูบางบางช็อตนะครับ เพราะบางช็อตมันเป็น เรื่องของคนไข้เราให้ดูไม่ได้ X-ray อ่า อันนี้ก็เป็นเอ็กซเรย์ที่เราดูนะครับ ปกติ คือคนคนนี้เนี่ย เวลาเราดูเอ็กซเรย์เดี๋ยวไว้วันหลังอาจจะมาอาจจะมาสอนแล้วกันนะครับ คนนี้เอ่อหัวใจมันจะโตนะครับ อันนี้เรายังไม่บอกเราว่าทำไมมันโตนะครับ มันโตแล้วก็ไอ้ตัวนี้เป็นเส้นเลือดที่อยู่ที่อยู่ตรงขั้วปอดนะมันป่องออกมานะครับ เวลาเราเจอคนไข้ที่มีความดันในปอดสูงเนี่ยเส้นเลือดพวกนี้จะป่องนะป่องแล้วเห็นชัดด้วยแบบนี้เราจะเห็นชัดเลยว่ามันลงมานะครับ ถ้าในคนอื่นเราจะไม่เห็นแบบนี้นะฮะ นี่ป่อง แล้วก็ เรามักจะไม่ชอบไอ้พวกจุดๆขาวๆทั้งหลายแหละนะครับ พวกนี้นะฮะ พวกร่างแหตะข่ายตะข่ายที่มันดูขาวๆพวกนี้นะครับไอ้พวกนี้ไม่ปกตินะครับอ่าก็เจอได้ในคนที่มี หลอดเลือด ในปอดที่มันมีความดันสูงสูงมากๆพวกนี้มันก็จะขยาย แต่สิ่งหนึ่งซึ่งผมรู้สึกว่าเอ๊ะคนนี้อาจจะมีปอดอักเสบที่นอกเหนือไปจากไอ้จุดพวกนี้จากเส้นเลือดพวกนี้ก็คือว่าถ้าเราดูหลังหัวใจเนี่ยมันดูขาวผิดปกติ ปกติเราจะต้องพอเห็นอะไรด้านหลังบ้างนะครับ เราสามารถหรี่แสงได้อย่างนี้หรี่แสง แต่หรี่แสงเสร็จปุ๊บหรี่ไปยังไงมันก็ยังขาวอยู่ดีนะครับคือโดยทั่วไปมันควรจะเห็นอะไรบ้าง ดังนั้นผมก็เลยสงสัยว่าไอ้บริเวณตรงนี้ข้างหลังหัวใจเนี่ยมันน่าจะมีการเกิดปอดอักเสบอยู่นะครับอ่า ซึ่งตรงนี้เป็นตำแหน่งที่คนหลายคนพลาดกันนะครับ ดูเอ็กซเรย์แล้วดูไม่ออกว่าคนไข้เคยมีปอดอักเสบบริเวณนี้นะฮะเพราะมันเป็นบริเวณที่ดูยากนะ แต่ผมคิดว่าคนนี้มีแน่ๆนะฮะ อ่าแล้วเราก็ต้องไปทำการตรวจยืนยันอะไรอย่างอื่น นะครับอ่าเราก็ดูเอ๊ะคนนี้มีการใส่ท่อช่วยหายใจเข้าไป อันไอ้ดำๆนี่คือเป็นเป็นหลอดลมนะครับ หรือเธอเรียกว่า bronchus นะครับ ตรงนี้คือหลอดหลอดลมใหญ่นะครับ ที่ต่อลงมาจากช่องคอนี้ว่า trachea นะครับ แล้วก็มีแยกไปข้างขวา right main bronchus ไปข้างซ้าย left main bronchus นะครับ แล้วก็จะมีมุมระหว่าง สอง อันนี้ ซึ่งมุมระหว่าง สอง อันนี้ส่วนใหญ่มันจะอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดสิบ องศาหรือเล็กกว่านะครับ คนนี้มันป้านนะครับ มันป้านเลยก็คือ น่าจะประมาณ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเลย มันแปลว่าตรงนี้มันมีอะไรที่โตขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็คือมันเป็น atrium นะครับ หรือหัวใจห้องด้านบนซ้ายหรือ left atrium นะครับ ถ้ามันโตมากๆเนี่ยมันก็จะป่องแบบนี้นะฮะ อันนี้เราจะพอบอกได้คร่าวๆนะครับ ส่วนสายสายพวกนี้คืออะไรนะฮะ นี่เราจะเห็นสายนี้เข้ามาใช่ไหมครับ สายนี้เป็นสายที่ใช้ให้ยาคนไข้นะครับให้ยาในความดันโลหิตปอดสูง แล้วก็จะมีสายนี้อีกอันหนึ่งสายนี้ก็เป็นสายที่ให้ยาอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ ไอ้อันเนี้ยเห็นลางๆนี้ไหมครับลางๆนี้ลางๆนี้คือสาย ECMO นะครับอ่าสาย ECMO ที่ใช้เปลี่ยนอะไรพวกนี้แหละครับนะ โอเค วันนี้ผมก็เล่าแค่นี้แล้วกันว่าเดี๋ยวมันจะยาวนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปทำงานก่อนนะครับโอเค วันนี้ก็เลยพามาให้ดูว่าเออเราเจออะไรบ้างทำงานยังไงบ้างนะครับโอเค วันนี้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย